สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสอนท่อน intro นะครับ เพลง รั้วทะเลนะครับของคาราบาวนะครับผม ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆตั้งสายกีตาร์มาตรฐานนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ช้าๆนะครับ ผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ มันจะเล่นแบบนี้นะครับ นะครับ จะเล่นอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ นะครับตำแหน่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับ สายสองครับช่องสิบสองนะครับโน้ตแรก แล้วก็ช่องสิบสาม นะครับ ต่อไปนะครับ ให้ hammer on จาก ช่องสิบสองมาสิบสามนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับด้วยครับ pull off นะครับ hammer on กับ pull off นะครับรวมกัน ก็จะได้ แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเล่นรวมกันนะครับเมื่อกี้ช้าๆนะครับ แล้วก็ hammer on pull off นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับขึ้นมาเล่นสายสามครับช่องสิบสี่ แล้วก็ลงไปสายสอง สิบสองเหมือนเดิม นะครับ เราก็จะได้ นะครับ อ่าต่อไปนะครับ เล่นที่ช่องสิบสามครับ สายสองนะครับ อ่าแล้วก็ hammer hammer on pull off เหมือนเดิมครับสิบสองมาสิบสามแล้วก็เกี่ยวกับ นะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดนะครับมันก็จะเป็น นะครับ ถึงตรงนี้นะครับต่อไป ขึ้นมาที่สายสามช่องสิบสี่เหมือนเดิมครับ แล้วก็จบที่สายสอง สิบสองเหมือนเดิม นะครับ พูดง่ายๆนะครับก็คือเราจะเล่น hammer on pull off นะครับเหมือนเดิมสองรอบสองเที่ยวนะครับ ผมจะเล่นทั้งหมดให้ดูใหม่นะครับช้าๆนะครับทั้งหมดนะครับ นะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ อ่า ท่อนต่อไปนะครับ สายสองช่องสิบสามครับ แล้วก็ช่องสิบสอง แล้วก็ขึ้นมาเล่นสายสามช่องสิบสี่ แล้วก็สิบสอง แล้วก็สิบสี่ แล้วก็จบที่สายสองช่องสิบสอง นะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดนะครับ นะครับ อ่า เราก็จะได้ท่อนแรกนะครับ อ่า ท่อนต่อไปนะครับ อ่า ท่อนต่อไปนี้ก็จะเล่นเหมือนเดิมเลยครับ อ่า กับท่อนแรกนะครับ ไม่ต่างกันนะครับ ท่อนต่อไปจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ อ่า ก็จะ hammer on pull off สองรอบเหมือนเดิมนะครับ อ่า สายสองนะครับ ท่อนต่อไปนะครับ สายสองช่องสิบสอง แล้วก็ช่องสิบสาม แล้วก็ hammer on pull off จากสิบสองมาสิบสามครับ นะครับ แล้วก็ขึ้นมาสายสามช่องสิบสี่เหมือนเดิม แล้วก็จบที่สายสอง สิบสองเหมือนเดิม นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ สายสองช่องสิบสามครับ แล้วก็ hammer on จากสิบสองมาสิบสาม hammer on pull off เหมือนเดิม นะครับ แล้วก็ขึ้นมาสายสามช่องสิบสี่เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็สายสองช่องสิบสอง นะครับ เราก็จะได้ นะครับ อันนี้ก็คือท่อนที่สองนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ นะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ต่อไปเล่นที่ช่องสิบสามครับ สายสอง แล้วก็ช่องสิบสอง แล้วก็ขึ้นมาสายสามช่องสิบสี่ แล้วก็ช่องสิบสอง แล้วก็สิบเอ็ด แล้วก็จบที่สายสี่ครับ ช่องสิบสี่ อ่า นะครับ ผมจะเล่นรวมกันทั้งหมด ทั้งหมดให้ดูเลยนะครับ มันก็จะเป็น อันนี้ก็คือท่อนแรกนะครับ ท่อนที่สองครับ ที่เราเล่นไปเมื่อกี้ อ่านะครับเล่นรวมกันทั้งหมดเราก็จะได้แบบนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับ อ่ามันจะ ลงไปเล่นอีกอ่า เป็นลายประสานนะครับ อ่า ซึ่งผมจะเล่นลงไปนะครับ ที่จริงจะเล่นเป็นกีตาร์สองตัวนะครับโซโล่ประสานกันตัวหนึ่งจะเล่นลายเมื่อกี้นะครับอีกตัวหนึ่งจะเล่นอีกลายหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้เรามีกีตาร์ตัวเดียวนะครับแล้วก็เล่นเป็นลายประสาน เลยนะครับต่อไปนะครับก็จะเล่นท่อนต่อไปนะครับก็จะเป็น ผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ อ่าเพื่อนๆสังเกตว่าทำนองนะครับมันจะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ แค่เปลี่ยนตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับอ่าเข้าใจนะครับ อ่า ท่อนต่อไปนะครับเล่นที่สายหนึ่งครับช่องสิบสอง แล้วก็ช่องสิบสาม อ่าแล้วก็ hammer on pull off ครับจากช่องสิบสองมาสิบสาม แล้วก็เกี่ยว pull off นะครับ hammer on pull off รวมกันนะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับขึ้นมาสายสองช่องสิบห้าครับ แล้วก็ ลงไปที่สายหนึ่งช่องสิบสอง เราก็จะได้ นะครับ ท่อนต่อไปครับ เล่นที่สายหนึ่งช่องสิบสามครับ อ่า แล้วก็ hammer on จากสิบสองมาสิบสามครับ hammer on pull off เหมือนเดิมครับ แล้วก็ขึ้นมาสายสองช่อง สิบห้าเหมือนเดิม แล้วก็จบที่สายหนึ่งช่องสิบสอง นะครับ ทำนองเหมือนกันเลยนะครับกับ เมโลดี้ตัวหลักนะครับ แค่เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ เราก็จะได้ นะครับ เมื่อกี้ผมอธิบายถึงตรงไหนนะครับผมก็ลืมนะครับเอาเป็นว่าอธิบายถ้าอธิบายซ้ำก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงตรงนี้อยู่นะครับต่อไปนะครับ เล่นที่สายหนึ่งครับช่องสิบสาม แล้วก็ hammer on pull off ช่องสิบสองมาสิบสาม แล้วก็สายสองช่องสิบห้า แล้วก็ลงไปสายหนึ่งช่องสิบสองเหมือนเดิม ก็จะเป็นสองเที่ยวนะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดนะครับเราก็จะได้ นะครับอ่า ท่อนต่อไปนะครับ เล่นสายหนึ่งครับช่องสิบสาม แล้วก็ช่องสิบสอง แล้วก็สายสองช่องสิบห้า แล้วก็สิบสาม แล้วก็มาสิบห้า แล้วก็จบที่สายหนึ่งช่องสิบสอง นะครับเล่นรวมกันนะครับทั้งหมดเราก็จะได้ นะครับ อ่าท่อนต่อไปนะครับอ่าท่อนต่อไปนะครับมันก็จะเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ เล่นเหมือนท่อนเมื่อกี้เลยนะครับก็จะเป็น นะครับอ่าอธิบาย อีกครั้งก็แล้วกันนะครับ สายหนึ่งนะครับช่องสิบสอง แล้วก็มาช่องสิบสาม แล้วก็ hammer on pull off เหมือนเดิมครับจากสิบสองมาสิบสาม แบบนี้นะครับ hammer on แล้วก็ดึงกลับ นะครับ ก็จะเป็น อ่าต่อไปขึ้นมาที่สายสองช่องสิบห้า แล้วก็ลงไปที่สายหนึ่งช่องสิบสอง อ่าต่อไปนะครับ เล่นที่สายหนึ่งช่องสิบสาม อ่าแล้วก็ hammer on จากสิบสองมาสิบสามเหมือนเดิมครับ hammer on pull off แบบนี้ครับ แล้วก็ขึ้นมาสายสองช่องสิบห้า แล้วก็ลงไปสายหนึ่งช่องสิบสอง นะครับเราก็จะได้ นะครับอ่าท่อนต่อไปนะครับ เล่นที่สายหนึ่งครับช่องสิบสาม แล้วก็สิบสอง แล้วก็สายสองช่องสิบห้า แล้วก็สิบสาม แล้วก็ขึ้นมาสายสามช่องสิบ อ่าสี่นะครับ แล้วก็จบที่สายสองช่องสิบสอง นะครับ อ่าผมจะเล่นให้ดูทั้งหมดเลยนะครับท่อน ท่อนที่เป็นเสียงประสานนะครับ ก็จะได้ นะครับ อ่านะครับ ก็จบนะครับท่อน intro นะครับเพลงรั้วทะเลนะครับของวงคาราบาวนะครับผม อ่าก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปออกมานะครับอ่าผมก็จะ ทำคลิปให้ดีที่สุดนะครับอ่าเท่าที่ผมจะทำได้นะครับเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับ